ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะมาแนะนำร้านอร่อยเช่นเคยครับและวันนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร
ตีตาย
Albricias นะครับโรงแรมชาเตียมเรสซิเดนซ์สาทรกรุงเทพนั่นเองครับร้านเขาตั้งอยู่ที่ชั้น 4 นะครับเปิดบริการวันละ 2 รอบครับ
ห้องอาหาร Albricias ครับกับเมนูอาหารสเปนครับจากเชฟผู้เป็นชาวสเปนอีกด้วยปะมีประสบการณ์มากกว่า 22 ปี ชื่อว่าเชฟเดวิดนั่นเองนะฮะยิ่งไปกว่านั้นเชฟเดวิดเนี่ยเคยได้ไปร่วมงานกับเชฟที่ชื่อว่ามาตินมีดีกรีเนี่ยที่เขามีดาวมิชลินเนี่ยถึง 12 ดาวด้วยกันเลย
นี่คือศิษย์เอกของเขา
ใช่
มารู้จักกับเมนูที่คุณมาที่นี่แล้วต้องสั่งกันดีกว่าครับเมนูแรกครับชื่อว่าเมนูปลาไอเบริกนะครับ
ครับผม
ทางเชฟเนี่ยนะครับเขานำเอาปลาจากคาบสมุทรไอบีเรียนะครับผสมผสานกับปลา
ฮามาจิ
ฮามาจิใส่
เมนไทโก
เมนไทโกะเข้าไปอีก
โอ้ อร่อย Delicioso Bruno
ไปต่อกับเมนูที่2เลยครับซีฟู้ดฟีดัวนั่นเองครับ
ใช่ฮะ
เฮ้ยเส้นเขาตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินเลยนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครั้งแรกในชีวิต
อืม
<laughs> ไอ้นี่ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
อืม อืมนี่เดี๋ยวคุกมีซอสด้วยจริงๆอ่ะ อืมใช่เลย
ใช่ไหม
ใส่ซอสแล้วคือใช่เลย
ใช่เลยไปที่เมนูที่ 3อาหารสเปนใครๆก็ต้องรู้จักทาปาส
จัดไป ครับ ครับ ใช่แล้ว
เมนูแรกชื่อว่าเมนูอะไรครับนิก
นี่ครับเมนูแรกนะฮะเป็น3อันรวมกันครับเป็นสเต็กทาท่าครับผมแฮมฮามองฮะ crab salad นั่นเอง
ผมจ้องอันนี้อยู่
อ๋อคุณจ้อง crab salad อยู่เหรอโอเคเดี๋ยวจัดการ
ผมอยากลองผมอยาก สลัดที่ทำจากเนื้อปู <laughs> มันมีอยู่อันเดียว
อุ้ยอร่อยมากเฮ้ยท่านผู้ชม
มันอร่อย
มันกินแล้วสดชื่นมากน้อยไปนะครับทาปาสน้อยไป
อร่อยมาก อร่อยมาก
ต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นทาปาสรวมๆกันนะฮะนี่ฮะ croquette ครับ3ไส้นะฮะจะมีไส้หมึกดำครับ กุ้งรสเผ็ดครับแล้วก็ไส้แฮมครับผมมีลาบาสครับเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดฮะบาวาสครับมันทอดแบบสไลด์ครับพาดอนฮะ snack ฮะ
ทางร้านเขามีโปรโมชั่นให้แฟนรายการเราไหม
มีเลยเขามีจัดคอร์สอาหารนะครับ ให้เราเนี่ยถึง 2 ราคาด้วยกัน
ครับ
ราคาแรกนะฮะ จะได้ทั้งหมด 8 คอร์สนะฮะ 1,500 บาทบวกๆครับ ราคาที่ 2 ครับ 12 คอร์สครับ 2,000 บวกๆเท่านั้นเองนะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะช่วงหน้าผมจะมาบอกว่ายังมีเมนูที่คุณมาแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตี
ฮะ ตีตาย
กลับมาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงแนะนำร้านนี้ครับห้องอาหารอาบิเซียนะครับ
ตีตาย ครับ
เป็นห้องอาหารสเปนนะครับ
ครับ
ที่ตั้งอยู่ที่โรงแรมชาเตียมเรสซิเดนซ์สาทรนะครับ
ครับ
กรุงเทพนั่นเองนะครับตั้งอยู่ที่ชั้น
ฮะ
4 เชฟจากประเทศสเปนมาถึงนี่หาเชฟเดวิดเพราะคนนี้เด็ดและฝีมือนี่สุดยอดเพราะว่าอะไรครับเคยไปร่ำเรียนวิชากับเชฟมาตินนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
เป็นเชฟที่มีดาวมิชลินเยอะที่สุดในสเปนนะครับร้านก็เปิดทุกวันนะครับมื้อกลางวันครับเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะครับมื้อเย็นตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มไปเลยนะครับ
สำหรับแฟน ๆ ที่รออยู่นะครับ นิกก็มีคอร์สเนี่ยให้กับผู้โชคดีทุกสัปดาห์นะครับ จาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปีฮะ เดี๋ยวท้ายเบรกเนี่ย เดี๋ยวนิกจะแจก QR code นะครับ
แล้วมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ครับชื่อว่าเมนู Arroz Negro นั่นเองครับผม
นี่เลยฮะ
นี่ครับผมเพราะว่าเป็นข้าวผัดทะเลหมึกดำนิก
ครับผม
เสิร์ฟมาพร้อมกับกุ้งคาราบิเนลอสนำเข้าจากสเปนแล้วนอกจากนั้นยังมีหอยลายนะครับผัดมากับซอสโซฟิโต้นะครับสูตรเฉพาะของทางห้องอาหารเขาโอ้โห
เดี๋ยวต้องคลุกกันหน่อย
ก่อนอื่นไม่ต้องคลุก หยุด
อะไรอ่ะ
ผมจะกินกุ้งก่อน
เอา
ก่อนอื่นผมขอกินกุ้งก่อน
เขาบอกหวาน
มันมีกลิ่นแบบ
หวานกว่าจริงไหม
ทะเลของไอ้
ตายแล้ว กินไม่หมดเลยเหลือครึ่งนึง
เอ้าคุณมายุ่งกับผมทำไมอ่ะ
เหลือครึ่งนึงเดี๋ยวไม่รู้รสชาติ
<laughs> เฮ้ยต้องบอกนะครับท่านผู้ชม เนื้อกุ้งเขานี่แบบนุ่ม สองนะเป็นกุ้งที่มีกลิ่นของน้ำ ทะเลที่สเปนนะ
ที่ชัดเจนด้วย
ชัดเจนข้าวนี่เป็นข้าวแบบริซอตโต้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้เรากินแบบริซอตโต้แล้วฮะ
ด้านนอกของข้าว
โอ้ย
มีความกรุบกรอบ
มีกรึบกรึบ
กรึบกรึบ
ซอสที่ขาวๆพอมาผสมกันแล้ว
ท่านผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนู
มันอร่อยขนาดนี้นะฮะ
Arroz Negro มากินให้ได้
ครับผม
ไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานปลา Creamy Cocoa Cinnamon and Orange ครับผ ที่ห้องอาหารของเขาเนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับ มีถึง 2 ราคาด้วยกันครับ ราคาแรกคือ 1,500 บาทบวกๆครับ จะได้ทานทั้งหมด 8 คอร์สครับ ราคาที่ 2 ครับ 2,000 บวกๆครับ ราคานี้จะได้ทั้งหมด 12 คอร์สครับ สามารถมา enjoy ได้เลยนะครับ และวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปี กับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกาย Oxygen Therapy ครับสำหรับผู้โชคดี 10 ท่านแรกครับ สามารถทดลองใช้ได้เลยนะฮะ จองคอร์สหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ ได้ที่ Line แอดครับ @aroundtheworld ครับ หรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นี้นะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House_official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse TikTok search ไปที่ Herbal House ครับผม อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งของขอมอบป้ายการันตีความอร่อย ร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ